กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะประธานกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ขอเรียนให้ท่านประธานวุฒิสภาและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ได้ทราบว่า คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา นอกจากจะพิจารณาศึกษาเรื่องที่อยู่ในกรอบหน้าที่และอำนาจแล้ว ยังได้พิจารณาศึกษาเรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐบาล และมีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรในวงกว้างด้วย สำหรับเรื่องที่คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ได้พิจารณาเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ และได้นำมาศึกษา และนำเสนอต่อวุฒิสภาในครั้งนี้ ก็คือเรื่องแนวทางการพัฒนาข้าวแบบครบวงจรของประเทศไทย ท่านประธานครับ ข้าวไม่ใช่เป็นเพียงอาหารหลัก เพื่อการดำรงชีพของคนไทยเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในอีกหลายมิติต่อประเทศ เช่น มิติทางเศรษฐกิจ มิติทางสังคม วัฒนธรรมและวิถีชีวิต มิติทางการเมือง และมิติความมั่นคงทางอาหารของประเทศและโลก ชาวนาหรือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จัดเป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ทุกรัฐบาลได้ให้ความสำคัญ และมีนโยบายที่จะพัฒนาข้าว และพี่น้องเกษตรกรต่อเนื่องมาอย่างเป็นระบบ แต่อย่างไรก็ตามชาวนาผู้ปลูกข้าวก็ยังพบปัญหาหลายอย่าง ตั้งแต่ปัญหาด้านการผลิต ประสิทธิภาพและคุณภาพการผลิต ปัญหาด้านปัจจัยการผลิตมีราคาสูง ปัญหาด้านการตลาด ซึ่งขาดการวางระบบการตลาดที่เหมาะสม ในขณะเดียวกัน ประเทศเพื่อนบ้านได้มีการพัฒนาการปลูกข้าวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาด้านการแข่งขันมาโดยตลอด ผลจากการพิจารณาศึกษาพบว่า รัฐบาลที่ผ่านมาได้มีการจัดทำแผนข้าวครบวงจรอยู่แล้ว แต่ขาดการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ไม่ทันกับสถานการณ์ ที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้การพัฒนาได้ด้านการผลิตและการตลาดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ส่งผลให้ขีดความสามารถในการแข่งขันประเทศ ถดถอยอย่างชัดเจน รวมทั้งอาจจะเกิดความไม่มั่นคงทางอาหารได้ สาเหตุสำคัญจากการขาดหน่วยงานผู้รับผิดชอบหลัก ในการบูรณาการการทำงานในภาพรวมตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่การผลิตการแปรรูปจนถึงการตลาด ทำให้การพัฒนาขาดความต่อเนื่องไม่เกิดผลสัมฤทธิ์ การจัดทำรายงานพิจารณาศึกษาฉบับนี้ มีวัตถุประสงค์ที่จะประมวลผล รวบรวมวิเคราะห์ ศึกษาเพื่อเสนอแนะกรอบแนวคิด ในการทำงานเพื่อพัฒนาข้าวแบบครบวงจร โดยนำแผนข้าวครบวงจรเดิม มาพิจารณาเพิ่มเติมให้ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งในมิติเพื่อการพาณิชย์ และมิติเพื่อการบริโภคสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศ เพื่อให้การผลิตและการตลาดข้าวของประเทศไทยได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต ลดภาระด้านงบประมาณ สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้สูงขึ้นสำหรับรายงานการพิจารณาศึกษาแนวทางการพัฒนาข้าวแบบครบวงจรของประเทศไทยผมจะขอมอบให้ท่านจินตนาชัยวรรณการ รองโฆษกคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา เป็นผู้กล่าวรายงานต่อไปครับ
ครับ